สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาตอนกิ่งฝรั่งกันนะจ๊ะ มาดูขั้นตอนการทำเลยจ้า อันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำแล้วก็มามัดใส่ถุงนะจ๊ะ จะมีเชือกฟาง อันนี้เป็นข้อที่เรา ควั่นแล้วจ้ะ ควั่นแล้วก็ขูดผิวนิดนึงนะคะเนี่ย อันนี้คือวิธีการจ้ะ ขั้นตอนการทำก็ประมาณนี้จ้ะ แล้วเราก็จะมัดทิ้งไว้ แล้วก็ น้ำที่เราแช่กับ ขุยมะพร้าวนะมันก็จะอุ้มจ้ะ อุ้มช่วยให้ชุ่มชื้น เดี๋ยวประมาณเดือนหนึ่งรากก็จะงอกจ้ะ ก็มัดให้แน่นๆเลยนะคะทุกคน มัดแน่นๆจ้ะ นี่จะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ ง่ายๆเอง เราจะได้กิ่ง ตอนที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาเองจ้า ถ้าเรามีต้นอยู่แล้วเราก็สามารถทำกิ่งพันธุ์ของเราเองได้โดยไม่ต้องไปซื้อเขาแพงจ้ะ ทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งก็รากก็จะงอกจ้ะ แล้วก็จะ วิธีการดูแลก็จะเราก็มาหมั่นดูเอามา รดน้ำ บ้างนิดๆหน่อยๆปกติเราก็รดน้ำที่ต้นมันอยู่แล้วเนาะ ปกติเราก็รดน้ำที่ต้นมันอยู่แล้วเนาะ มันก็จะขึ้นมาเลี้ยงนี่เนี่ย มันจะขึ้นมาเลี้ยงนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน